สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ VOA จาก กรุงวอชิงตันออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตามเวลาประเทศไทยครับ มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ แฮร์ริสสัมภาษณ์สื่อใหญ่ครั้งแรกเผยนโยบายยังคงเข้มนะครับเรื่องผู้อพยพและส่งอาวุธให้อิสราเอล ทางด้านรัฐบาลเทลอาวีฟนั้นส่งกองกำลังถล่มเวสต์แบงก์เป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน และสื่อนอกจับตาเพื่อไทยจับมือประชาธิปัตย์และชะตากรรมสสแก้ไขม.112 เรื่องราวเกี่ยวกับรัสเซียนะครับ รัสเซียนั้นบอกว่าไม่ห่วงที่ปูตินจะเยือนมองโกเลียแม้ว่าศาลอาญาโลกออกหมายจับผู้นำคนนี้ และยูเครนนั้นไล่แม่ทัพอากาศออกจากตำแหน่งนะครับ จากกรณีเครื่องบิน F-16 ตก ช่วงท้ายรายการวันนี้ครับ เจ้าหญิงนอร์เวย์เสกสมรสกับหมอผีชาวอเมริกัน ท่ามกลางเสียงวิจารณ์สถาบัน ทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA วันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้ตามเวลาสหรัฐซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ
ครับ
รองประธานาธิบดีคามาลา แฮร์ริสก็ออกช่อง CNN นะครับให้สัมภาษณ์สื่อ เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นการนั่งสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวนะครับ หลังจากที่เป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐ และคุณเยี่ยมยุทธนั้นมีไฮไลท์มาฝากใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณรัตพลครับการพูดคุยในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับเป็นพื้นที่ที่แฮร์ริสใช้เพื่อประกาศแนวทางการคุมเข้มชายแดนสหรัฐเม็กซิโกและแม้สนับสนุนการหยุดยิงในกาซาแต่จะไม่งดส่งอาวุธให้อิสราเอลเช่นกันตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ ในการสัมภาษณ์ที่ดำเนินรายการโดยเดน่าแบชผู้ประกาศข่าวมากประสบการณ์ของ BBC CNN นะครับขออภัยครับรองประธานาธิบดีแฮร์ริสกล่าวว่าจะรื้อฟื้นข้อเสนอกฎหมายจัดการพื้นที่ชายแดนอีกครั้งซึ่งจะช่วยให้การกำกับดูแลเรื่องการข้ามพรมแดนนั้นมีความเข้มงวดยิ่งขึ้นโดยเธอกล่าวว่าเรามีกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตามและบังคับใช้ในการจัดการกับคนที่ข้ามชายแดนของเราอย่างผิดกฎหมายซึ่งควรจะต้องได้รับผลของการกระทำนั้น และในกรณีสงครามในฉนวนกาซานั้นเธอมีแนวทางใกล้เคียงกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับในการสนับสนุนอิสราเอลอย่างแข็งขันและปฏิเสธข้อเสนอภายในพรรคเดโมแครตที่ให้รัฐบาลกรุงวอชิงตันนั้นทบทวนการส่งอาวุธให้อิสราเอลสืบเนื่องจากยอดผู้เสียชีวิตหลายหมื่นคนในกาซา ต่อคำถามที่ผู้สื่อข่าวถามแฮร์ริสว่าจะระงับการส่งอาวุธให้อิสราเอลหรือไม่ เธอตอบว่าไม่ และเราต้องทำข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันให้แล้วเสร็จ ต่อกรณีนี้นะครับ อับบาส อลาวี ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม Uncommitted National Movement ที่คัดค้านนโยบายของไบเดนนั้นไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่แฮร์ริสกล่าวในรายการกับ CNN นะครับ โดยระบุว่าถ้ารองประธานาธิบดีสนใจในการหยุดยิงนั้น เธอต้องสนับสนุนการหยุดส่งที่ใช้ยิงทันที ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับเกิดขึ้นขณะที่คามาลา แฮร์ริสและทิม วอลส์นะครับที่เป็นผู้ลงสมัครเลือกตั้งร่วมในตำแหน่งรองประธานาธิบดีเดินสายหาเสียงอยู่ในรัฐจอร์เจียครับ โดยเธอกล่าวในการพูดคุยด้วยว่าอยากให้มีตัวแทนจากพรรครีพับลิกันที่เป็นคู่แข่งในการเลือกตั้งครั้งนี้เข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยนะครับหากเธอชนะเลือกตั้ง เพราะว่ามองว่าการที่มีคนจากหลายมุมมองและหลากประสบการณ์นั้นมาร่วมตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็จะถือเป็นประโยชน์ของชาวอเมริกันครับ นอกจากนั้นครับแฮร์ริสปกป้องนโยบายการรับมือเงินเฟ้อของประธานาธิบดีโจไบเดนครับว่ารัฐบาลนี้นั้นรับช่วงต่อเศรษฐกิจที่ย่ำแย่มาจากยุคโรคระบาดที่รัฐบาลของทรัมป์บริหารจัดการอย่างผิดพลาดและตอนนี้ได้มีการทำงานเพื่อลดราคาค่าครองชีพในหลายประเภทสินค้าแต่ราคายังสูงอยู่ ทั้งนี้ครับแฮร์ริสเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตในการชิงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของสหรัฐที่จะลงคะแนนเสียงกันในวันที่ 5 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับและนับตั้งแต่ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตแทนประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีครับสะท้อนจากคะแนนนิยมที่แซงหน้าคู่แข่งอย่างอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และยอดเงินสนับสนุนจำนวนหลายร้อยล้านดอลลาร์แม้ว่าจะออกตัวช้ากว่าทรัมป์นะครับ โพลของรอยเตอร์อิปซอสในวันพฤหัสบดีระบุว่าแฮร์ริสมีความนิยมนำทรัมป์อยู่ที่ 45% ต่อ 41% โดยเสียงสนับสนุนที่มากขึ้นนั้นมาจากกลุ่มสตรีและชาวเชื้อสายฮิสแปนิก ในการตอบคำถามกับ CNN นั้นก็เรียกว่าหักปากกาเซียนนะครับคุณรัตพลเพราะว่ามีนักวิเคราะห์นั้นคาดว่าเธอไม่น่าจะทำผลงานได้ดีนักในรายการข่าวที่ไม่มีการเตรียมบทมาล่วงหน้านะครับแต่ก็ปรากฏว่าไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไร แต่ว่าสำหรับเจเรมี ซูรีครับศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์และกิจการสาธารณะมหาวิทยาลัยเท็กซัสวิทยาเขตออสตินมองว่าแฮร์ริสนั้นใช้พื้นที่ของ CNN สร้างภาพลักษณ์ในฐานะการเป็นผู้ทรงภูมิและในฐานะผู้สร้างฉันทามติครับแต่คิดว่าเธอนั้นน่าจะมีคำตอบที่เป็นรูปธรรมได้มากกว่านี้ในกรณีที่ว่าจะทำอะไรในวันแรกที่ได้รับตำแหน่ง และนับตั้งแต่รับช่วงต่อการเลือกตั้งจากไบเดนนะครับแฮร์ริสเปลี่ยนท่าทีในหลายประเด็นในหลายนโยบายเลยนะครับ เช่นการเปลี่ยนท่าทีมาแข็งกร้าวต่อประเด็นชายแดนมากขึ้นนะครับรวมถึงเปลี่ยนมาหันมาไม่สนับสนุนการยกเลิกการขุดเจาะน้ำมันด้วยวิธี fracking นะครับที่ว่าแม้จะมีข้อครหาเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั้นแต่ก็เป็นอุตสาหกรรมที่จ้างงานฐานเสียงจำนวนมากในรัฐเพนซิลเวเนียที่เป็นรัฐสมรภูมิที่สามารถกำหนดผลการเลือกตั้งได้ครับ แล้วเมื่อถูกนักข่าวถามเรื่องการปรับเปลี่ยนนโยบายครับเธอตอบว่าค่านิยมของฉันยังไม่เปลี่ยน ด้านโดนัลด์ทรัมป์นะครับโพสต์บนแพลตฟอร์ม Truth Social เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของแฮร์ริสครับระบุว่าผมรอคอยที่จะโต้วาทีกับสหายแฮร์ริสเหลือเกินภาษาอังกฤษใช้คำว่า Comrade Harris นะครับและจะเปิดโปงความจอมปลอมของเธอทั้งนี้ทรัมป์นั้นกล่าวหาแฮร์ริสอยู่บ่อยครั้งครับว่าเป็นผู้นิยมลัทธิมาร์กซ์ครับนั่นก็คือเรื่องราวของการสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันพฤหัสบดีครับคุณรัตพล
ครับและอีกบรรยากาศหนึ่งนะถ้าใครอยากจะติดตามการเมืองอเมริกันก็จะเป็นการขึ้นเวทีดีเบตระหว่างแฮร์ริสกับทรัมป์ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่
ครับ
10 กันยายนนะครับที่ฟิลาเดลเฟียก็ไม่ไกลจากกรุงวอชิงตันแล้วก็ จะเป็นช่วงที่ทั้งคู่นั้นได้โชว์ฝีมือในการตอบโต้กันแบบไม่มีสคริปต์นะครับยังไงก็ต้องติดตามจาก VOA ภาคภาษาไทยนะครับเราจะมีรายงานเรื่องการดีเบตระหว่างคู่ชิงประธานาธิบดีนี้มาฝากวันที่ 10 กันยายนนะครับเอาละครับไปตามข่าวที่อิสราเอลกันต่อนะครับอิสราเอลนั้นโจมตีทางอากาศในเวสต์แบงก์วันศุกร์เมื่อเข้าสู่วันที่ 3 ของปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ของกองทัพเทลอาวีฟในบริเวณดังกล่าวนะครับเจ้าหน้าที่อิสราเอลและทางการปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ต่างกล่าวตรงกันว่ามีผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์ 16 ราย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหประชาชาติรายหนึ่งก็ตั้งคำถามนะว่าในเวลานี้เกิดอะไรขึ้นกับความเป็นมนุษย์ขั้นพื้นฐานนะครับเพราะว่ามีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวนมากในเวลานี้ ขณะเดียวกันสงครามในกาซาก็ยังคงดำเนินต่อไปแรงงานด้านมนุษยธรรมนั้นประสบความยากลำบากในการช่วยประชาชนครับคุณผู้ชม สหประชาชาติหรือว่า UN นั้นได้เตือนว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในเวสต์แบงก์รอบล่าสุดนั้นเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับสถานการณ์ที่กำลังระเบิดอยู่แล้วนอกจากนั้น UN ก็พยายามกดดันให้อิสราเอลยุติการโจมตีนะครับ ทางด้านสหรัฐครับรองประธานาธิบดีแฮร์ริสก็ยืนยันว่าเธอจะไม่เปลี่ยนนโยบายของกรุงวอชิงตันที่ส่งอาวุธให้กับอิสราเอลหากว่าได้รับเลือกตั้งเป็นผู้นำสหรัฐคนต่อไปในเดือนพฤศจิกายนนะครับอย่างไรก็ตามแฮร์ริสระบุว่าถึงเวลาแล้วที่สงครามครั้งนี้ต้องจบลงนะครับ อิสราเอลกล่าวว่าการโจมตีเมืองแล้วก็ค่ายผู้อพยพหลายแห่งในทางตอนเหนือของเวสต์แบงก์เป็นปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย กองทัพอิสราเอลกล่าวว่าเครื่องบินรบลำหนึ่งของฝ่ายตนนั้นโจมตีใส่หน่วยก่อการร้ายแห่งหนึ่งใกล้เมืองเจนินเมื่อเช้าวันศุกร์เมืองดังกล่าวคุณยมยุทธ
ครับ
อยู่ในเขตเวสต์แบงก์นะครับแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของปฏิบัติการทางทหารมาเป็นเวลานานแล้วตามรายงานของสื่อ AFP ครับอีกด้านหนึ่งนะครับในกาซาหน่วยทหารปืนใหญ่ของอิสราเอลก็กระหน่ำทางตะวันตกของกาซาซิตี้ในเช้าวันศุกร์นะครับขณะเดียวกันแหล่งข่าวด้านการแพทย์ที่โรงพยาบาลนัสเซอร์ที่อยู่ทางใต้กล่าวว่าการโจมตีของอิสราเอลฆ่าชีวิตผู้คน3รายใกล้เมืองคานยูนิส องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าอิสราเอลนั้นยอมตกลงที่จะพักการโจมตี 3 วันด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมในหลายส่วนของกาซาเริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์เพื่ออำนวยความสะดวกต่อความพยายามนำส่งวัคซีนช่วยหลังจากเริ่มพบการระบาดของโปลิโอคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็เป็นครั้งแรกนะที่มีการระบาดมีการพบเชื้อโปลิโอในรอบ 25 ปีเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เรียกว่าเป็นการหยุดยิงในสงครามที่ดำเนินมาเกือบ 11 เดือนซึ่งจุดเริ่มต้นของการโจมตีของอิสราเอลเกิดขึ้นจากการที่ฮามาสนั้นถล่มแบบไม่ตั้งตัววันที่ 7 ตุลาคมปีก่อนนะครับ ขณะที่การต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นในกาซานะครับแต่ความรุนแรงในเวสต์แบงก์ก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สหประชาชาติกล่าววันพุธว่าชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย 637 คนถูกสังหารโดยฝ่ายอิสราเอลในเวสต์แบงก์ตั้งแต่สงครามกาซาเริ่มขึ้นส่วนอิสราเอลนั้นกล่าวว่าประชาชนของตนรวมทั้งทหารเสียชีวิตแล้ว 19 รายจากการโจมตีของปาเลสไตน์หรือเป็นการปฏิบัติการระหว่างการโจมตีของทหารในพื้นที่ดังกล่าวในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ
ครับการสูญเสียรวมถึงการกลับมาของโรคระบาดนะครับที่หายไปนานและกลับมาอีกครั้งก็เป็นหนึ่งในภาพสะท้อนของความเลวร้ายของสงครามที่ดำเนินอยู่นะครับ เอาละครับคุณรัตพลขยับจากสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับมาที่การเมืองไทยกันบ้างนะครับการจับมือกันระหว่างศัตรูทางการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยครับก็เป็นสิ่งที่พูดถึงในสื่อไทยหลายสำนักแล้วนะครับในช่วงเวลาการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับและมีอีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของการไต่สวน 44 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลกับการเกี่ยวข้องในกรณีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ทั้งสองเรื่องนี้ได้รับการรายงานในสื่อต่างประเทศครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรโดยคาดว่าจะเสนอชื่อของหัวหน้าพรรคครับก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนและคุณเดชอิศขาวทองที่เป็นเลขาธิการพรรคเข้ารับตำแหน่งในโควต้ารัฐมนตรี ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่มีจำนวน 25 คนนั้นจะเข้ามาทดแทนสส 40 คนของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นฐานของกลุ่มสนับสนุนอดีตรัฐบาลทหารซึ่งพรรคเพื่อไทยนั้นตัดขาดออกจากการร่วมรัฐบาลไปก่อนหน้านี้ทำให้ตัวเลขของสสฝ่ายรัฐบาลจะอยู่ที่ประมาณ 300 ที่นั่งจากทั้งหมด 500 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรครับ โดยการเข้าร่วมรัฐบาลของประชาธิปัตย์นั้นถือเป็นการปิดฉากภาวะศัตรูที่ยาวนานอย่างน้อย 20 ปีนะครับที่ประชาธิปัตย์มีต่อพรรคเพื่อไทยตั้งแต่สมัยที่เป็นพรรคไทยรักไทยที่นำโดยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นกล่าวหาว่าทำนโยบายประชานิยมทุจริตและเอื้อพวกพ้อง และตลอดเวลาของความไม่ลงรอยของสองพรรคนี้นะครับประเทศไทยก็ได้เห็นการชุมนุมของผู้สนับสนุนของทั้งสองพรรคอยู่หลายครั้งที่ในบางหนก็ลงเอยด้วยการปะทะความรุนแรงไปจนถึงขั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับก่อนที่จะจบลงด้วยการรัฐประหารยึดอำนาจ2ครั้งในปี 2549 และ 2557 นี่ครับคุณแพทองธารซึ่งเป็นลูกสาวคนสุดท้องของคุณทักษิณนั้นขึ้นดำรงตำแหน่งนายกเมื่อ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาหลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลให้คุณเศรษฐาทวีสินนายกจากพรรคเพื่อไทยต้องหลุดจากตำแหน่งไม่กี่วันก่อนจะบริหารประเทศครบ1ปีครับ
สำหรับวันนี้ในเรื่องของการถ่าย
สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่า
การ
อ้างอิงจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีว่ารายชื่อของรัฐมนตรีที่แต่ละพรรคเสนอเข้ามานั้นกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและคาดว่าการจัดตั้งรัฐบาลน่าจะกินเวลาไปถึงกลางเดือนกันยายนครับ
ก่อนอื่นนะคะดิฉันต้องขอขอบคุณ
อีกด้านหนึ่งครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ตั้งคณะกรรมการไต่สวนและกำลังรวบรวมพยานหลักฐานกรณีตรวจสอบจริยธรรมของ 44 สส อดีตพรรคก้าวไกลที่มีผู้มาร้องเรียนกรณีร่วมลงชื่อเสนอแก้ไขกฎหมายหลายชุดนะครับรวมถึงประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เมื่อปี 2564 ครับ โดยในจำนวน 44 คนที่ถูกร้องเรียนนั้นมี 25 คนนะครับที่ยังดำรงตำแหน่งในฐานะสมาชิกสภานิติบัญญัติในนามของพรรคประชาชนที่เป็นพรรคใหม่ของพรรคก้าวไกลนะครับที่ตั้งขึ้นที่มีขึ้นหลังถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคเมื่อต้นเดือนสิงหาคมนะครับ หลังจากนี้ครับหากปปช.พิจารณาว่ามีหลักฐานเพียงพอจนเชื่อได้นะครับว่าผู้ถูกร้องนั้นละเมิดจริยธรรมก็จะดำเนินการฟ้องร้องและนำเรื่องขึ้นสู่กระบวนการในชั้นศาลครับและหากศาลตัดสินว่ามีความผิดก็หมายความว่า 44 สส นั้นอาจจะถูกลงโทษในหลายประการนะครับมีหลายความเป็นไปได้หนึ่งนั้นก็คือการอาจถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะครับดังที่คุณพนิกาวานิชอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ถูกตัดสิทธิ์ครับกรณีมีภาพในสื่อสังคมออนไลน์ที่ถูกกล่าวหาว่าดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์ครับ หากเป็นเช่นนั้นจริงนะครับหมายความว่าจำนวนสสของพรรคประชาชน 25 คนจะต้องถูกตัดสิทธิ์จากการดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับซึ่งอาจนำไปสู่การเสียที่นั่งในสภาหรือหมายถึงการเลือกตั้งซ่อมใหม่ในกรณีที่ผู้ถูกตัดสิทธิ์นั้นเป็นสสจากเขตเลือกตั้งครับ ต่อกรณีการถูกร้องเรียนนะครับคุณสิริกัญญาตันสกุลที่เป็นสสจากพรรคประชาชน ก็เป็นหนึ่งใน 44 รายชื่อที่ปปช.ตรวจสอบนะครับเธอกล่าวว่าไม่กังวลกรณีการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและกำลังเตรียมตัวต่อสู้ในทางกฎหมายคุณสิริกัญญากล่าวด้วยว่าสิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นคือกรณีที่คำวินิจฉัยของปปช.เป็นไปในทางที่ไม่เป็นคุณกับพวกเธอนะครับซึ่งจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่าการพยายามแก้ไขกฎหมายนั้นสามารถถูกตีความว่าจะละเมิดจริยธรรมขั้นร้ายแรงนะครับ ครับสำหรับมาตรา 112 นะครับอยู่ในหมวดความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งรัฐนะครับมีโทษจำคุก 3-15 ปีแก่การกระทำที่ดูหมิ่นหรือว่าแสดงความอาฆาตมาตร้ายแก่พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการนะครับซึ่งบ่อยครั้งถูกประชาคมนานาชาติตั้งคำถามถึงปัญหาในการตีความและความเป็นการเมืองในกระบวนการพิจารณาคดีครับซึ่งครั้งนี้ก็กินแดนมาถึงทิศทางความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกี่ยวกับกฎหมายนี้ด้วยครับคุณรัตพล
ครับก็เป็นประเด็นร้อนนะที่หลายคนนั้นจับตามองทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ
เรากำลังอยู่ในรายการสดนะมีท่านผู้ชมทักมาถึงเสียงไมโครโฟนถ้าตอนนี้โอเคแล้วนะครับฝากตอบมาด้วยในช่องคอมเมนต์นะครับว่าเสียงไมโครโฟนเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วครับเราจะพักสักครู่เดียวครับก่อนที่จะไปฟังข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆครับ
ครับ
ครับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาชมเราได้ที่
ครับ
ช่องทางต่างๆนะครับทั้งเว็บไซต์ voathai.com นะครับแล้วก็ YouTube Facebook VOA Thai ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้จากช่องทาง IG แล้วก็ X รวมทั้ง Spotify นะครับมาที่เรื่องราวของรัสเซียกันบ้างคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
รัฐบาลเครมลินนั้นกล่าวว่าไม่กังวลนะฮะที่ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยมีแผนที่จะเยือนประเทศมองโกเลียนะครับแม้ว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเรียกสั้นว่า ICC เนี่ยออกหมายจับผู้นำรัสเซียรายนี้ไปเมื่อปีที่แล้วและมองโกเลียก็เป็นสมาชิกของศาลดังกล่าวด้วยนะครับ ปูตินนั้นมีกำหนดเยือนมองโกเลียวันที่3กันยายนนะครับโดยจะเป็นครั้งแรกที่เขาเยือนประเทศสมาชิกของศาล ICC หลังจากที่องค์กรตุลาการระหว่างประเทศแห่งนี้นั้นออกหมายจับเขาเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วสืบเนื่องจากข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามในยูเครนนะครับ ภายใต้สนธิสัญญาที่เรียกว่า Rome Statute ซึ่งเป็นเอกสารก่อตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศประเทศสมาชิกของศาลแห่งนี้นั้นจะต้องควบคุมผู้ที่ถูกต้องสงสัยหากว่าคนคนดังกล่าวนั้น ถูกศาลออกหมายจับแล้วก็อยู่ในแผ่นดินของประเทศสมาชิกนะครับ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมศาลนั้นไม่มีกระบวนการบังคับใช้กฎหมายและคดีดังที่คล้ายๆกันก็เกิดขึ้นเมื่อ 9 ปีก่อนนะที่ประธานาธิบดีซูดานในตอนนั้นได้เดินทางไปเยือนแอฟริกาใต้ซึ่งแอฟริกาใต้ตอนนั้นก็เป็นสมาชิก ICC แต่ว่าชายผู้นั้นไม่ถูกจับกุมตัวนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงและเกิดเสียงประณามจากองค์กรสิทธิ์รวมทั้งพรรคฝ่ายค้านของแอฟริกาใต้นะครับ เมื่อวันศุกร์ครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
โฆษกของรัฐบาลรัสเซียเดมิทรีเพสคอฟกล่าวว่า รัฐบาลเครมลินนั้นไม่มีความกังวลเกี่ยวกับการเยือนมองโกเลียของปูตินและบอกได้ว่ามีการหารือกันอย่างดีเลิศกับเพื่อนของเราจากมองโกเลียนะครับก่อนหน้านี้เพสคอฟก็ย้ำนะว่ารัสเซียนั้นไม่ยอมรับขอบข่ายอำนาจของศาลอาญาระหว่างประเทศแห่งนี้ส่วนโฆษกของ ICC นั้นก็ย้ำในแถลงการณ์วันศุกร์ว่ามองโกเลียนั้นรับรองสนธิสัญญาก่อตั้งศาลแห่งนี้ดังนั้นจึงมีพันธะที่ต้องร่วมมือกับ ICC นะครับ ข่าวต่อมานั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของรัสเซียแล้วก็ยูเครนคุณผู้ชม คือประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นปลดผู้บัญชาการทหารอากาศออกจากตำแหน่งเมื่อวันศุกร์ครับหลังจากที่เครื่องบินรบ F-16 ของยูเครนนั้นตกลงระหว่างการโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียเมื่อ 4 วันก่อนครับ คำสั่งปลดพลอากาศโทมิโคลาโอเลชุกครั้งนี้นั้นถูกเผยแพร่บนเว็บไซต์ของประธานาธิบดียูเครนนะครับและเครื่องบินรบ
Всім нашим військовим льотчикам,
ตกลงนะเป็นเครื่อง F-16 ที่ทางยูเครน
всім інженерам,
นั้น
всім воїнам мобільних вогневих груп,
ได้รับจากพันธมิตรโลกตะวันตก
розрахунків
โดยเหตุการณ์นี้ทำให้นักบินเสียชีวิต
ППО. Усім, хто дійсно б'ється для України, для результату.
1 รายครับ เซเลนสกี้กล่าว
Це важливо так само на командному.
หลังจากที่เผย แพร่คำสั่งปลดแม่ทัพอากาศบอกว่าเรานั้นต้องปกป้องประชาชนของเราปกป้องบุคลากรของเราและดูแลทหารของเราทุกคนนะครับคำกล่าวของเขา มีในส่วนหนึ่งที่บอกว่ายูเครนนั้นจำเป็นต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพจากระดับผู้บัญชาการทหารด้วยนะครับ ก่อนหน้าในวันเดียวกันนะครับทางด้านแม่ทัพอากาศผู้นี้มีการปะทะฝีปากกันคุณเยี่ยมยุทธกับสมาชิกสภานิติบัญญัติคนหนึ่งนะโดยสสผู้นี้เนี่ยอยู่ในคณะกรรมาธิการกลาโหม
ครับ
โดยที่เธอนั้นอ้างว่าเครื่องบิน F-16 ลำที่ตกลงเนี่ยถูกยิงตกนะเพราะว่าตกโดยระบบป้องกันทางอากาศ Patriot ที่ผลิตโดยสหรัฐแล้วก็เป็นยุทโธปกรณ์ที่ยูเครนนั้นได้รับจากรัฐบาลกรุงวอชิงตันก็พูดง่ายๆว่าเกิดขึ้นจากเหตุผิดพลาดนั่นเองนะครับนักการเมืองคนนี้ชื่อมาเรนาเบซูล่านะครับอ้างแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อหลายรายนะครับแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลของเซเลนสกี้เนี่ยลงโทษผู้ที่ทำให้เกิดความผิดพลาดครั้งนี้นะฮะทางด้านแม่ทัพอากาศโอเล็กชุกก็ตอบโต้สสผู้นี้นะบอกว่าทำให้กองทัพอากาศแล้วก็บริษัทผู้ผลิตอาวุธอเมริกันเนี่ยเสียชื่อเสียงจากการออกมาพูดแบบนี้นะครับและเขาก็บอกได้ว่าตนนั้นหวังว่าเธอจะถูกดำเนินการทางกฎหมายคุณผู้ชม กองทัพอากาศยูเครนไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงนะว่าเครื่องบินลำดังกล่าวถูกสอยร่วงลงโดยจรวด Patriot หรือไม่
Всім нашим військовим льотчикам,
และขณะนี้เจ้าหน้าที่จากสหรัฐ
всім інженерам,
ก็ร่วมมือนะฮะกับ
мобільних вогневих груп,
คณะของยูเครนในการตรวจสอบเพื่อสืบสวนหาสาเหตุของเครื่องบินตกครั้งนี้ครับคุณเยี่ยมยุทธ
розрахунків ППО.
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวจากความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครนนะครับ แล้วตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นกันดีไหมฮะ
ครับดีเลยครับ
ก็เมื่อตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กปิดทำการวันศุกร์นะฮะ ดัชนีสำคัญสำคัญอยู่ในแดนบวกทั้งสิ้นคุณผู้ชม ดาวโจนส์นั้นปิดบวก 228.03 จุดนะครับ มาอยู่ที่ 41,563.08 S&P บวก 56.44 ปิดที่ 5,648.40 นะครับ NASDAQ บวก 197.19 ปิดที่ 17,713.62 ราคาทองคำลดลง 0.95% มาอยู่ที่ 2,535 ดอลลาร์กับอีก 90 เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนนั้น 1 ดอลลาร์แลกได้ 34 บาทพอดิบพอดีครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ ข่าวต่อไปนะครับหลังจากอัปเดตตลาดหุ้นนะครับเป็นเรื่องราวที่แถบสแกนดิเนเวียครับคุณรัตพล
ครับ ครับ
เวลาเราฟังนิทานหรือว่าเทพนิยายอะไรเราจะได้ยินเรื่องราวของเจ้าหญิงกับอัศวินขี่ม้าขาวใช่ไหมครับแต่ในโลกความเป็นจริงครับมีเรื่องราวที่แปลกไปกันนะครับเป็นเรื่องราว
อืม ครับ หักมุมไปเลยอืมครับ
ใช่ครับเรื่องราวของเจ้าหญิงนอร์เวย์นะครับที่กำลังจะเสกสมรสกับบุคคลชาวอเมริกันที่อ้างตนเองนะครับบอกว่าเป็นหมอผีครับ
ครับ อืม
งานวิวาห์นี้นะครับมีขึ้นท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์คู่บ่าวสาวนะครับก็คือเจ้าหญิงมาธาลูอิสแห่งนอร์เวย์และคุณดูเรกเวอเรตครับที่เป็นชาวอเมริกันที่ประกาศว่าตัวเองเป็นหมอผีครับการวิวาห์เนี่ยเกิดขึ้นในบริบทที่กระแสสนับสนุนสถาบันกษัตริย์ลดน้อยถอยลงนะครับในนอร์เวย์จากข่าวฉาวของสมาชิกราชวงศ์อีกรายนะครับกรณีที่มีการทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับ เรามาดูเรื่องราวของคู่บ่าวสาวนี้กันบ้างครับคุณรัตพลเจ้าหญิงมาธาลูอิสวัย 52 ชันษาและเวอเรตนะครับที่อ้างว่าเป็นหมอผีรุ่นที่ 6 จากรัฐแคลิฟอร์เนียต่างมีความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับจนเป็นที่พูดถึงบนหน้าสื่อมาแล้วก่อนหน้านี้ครับจากการที่เจ้าหญิงนั้นเชื่อว่าสามารถสื่อสารกับเทวดาได้ส่วนทางเวอเรตก็เชื่อว่าสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีเครื่องรางที่ช่วยป้องกันไสยเวทและรักษาโรคต่างๆได้นะครับ เจ้าหญิงนอร์เวย์พระองค์นี้ซึ่งอยู่ในสายสืบทอดราชสมบัติเป็นลำดับที่ 4 ครับประกาศเมื่อปี 2022 ว่าจะไม่ทรงงานในฐานะสมาชิกราช วงศ์
Etter en periode med mange spørsmål knyttet til meg og min forlovedes rolle,
เพื่อนำเวลาไปทำงาน ร่วมกับเวอเรตที่มั่นกันตั้งแต่ ปีเดียวกันนั้นแต่ยัง
har jeg bestemt meg for at jeg på det nåværende tidspunkt
คงทรงพระ ราชฐานันดรศักดิ์อยู่ อย่างไรก็ตามนะครับหลังการสมรส
ikke lenger vil utføre offisielle oppgaver for kongehuset.
เวอเรตที่เป็นเจ้าบ่าวจะ ไม่มีฐานันดรศักดิ์และไม่ต้องออกราชกรณียกิจครับ
Denne avgjørelsen tar jeg i samråd med foreldrene mine, kongen og dronningen og den nærmeste familie
ทั้งสองนะครับที่เชื่อในเรื่องเหนือ ธรรมชาติเหมือนกันนะครับเคย ตกลงกัน ในเมื่อปี
for å skape ro om kongehuset.
2019 ครับว่าจะ ไม่นำเครือข่ายของราชวงศ์หรือว่าฐานันดรศักดิ์นั้นไปแสวงหาประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ทว่าทั้งคู่นั้นได้ขายลิขสิทธิ์การถ่ายภาพในงานวิวาห์ครั้งนี้นะครับให้กับสื่อของอังกฤษไปแล้วและขายสิทธิ์ในการถ่ายวิดีโอให้กับแพลตฟอร์ม Netflix ครับจนถูกทักท้วงจากสื่อมวลชนในนอร์เวย์เลยนะครับว่าการกระทำเช่นนั้นขัดกับแนวปฏิบัติในประเทศนะครับ อีกด้านหนึ่งครับมาริอุส บอช ฮอยบี้บุตรบุญธรรมที่ไม่มีฐานันดรศักดิ์นะครับของมกุฎราชกุมารฮาคอนเพิ่งรับสารภาพหลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยกรณีทำร้ายร่างกายนะครับโดยระบุว่าเขาเสพโคเคนก่อนที่จะถูกจับกุมเมื่อ 6 สิงหาคมที่ผ่านมานั่นก็คืออีกหนึ่งข่าวเช้าที่ผมได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้นะครับโดยข่าวเช้านี้นะครับเรื่อยมาจนถึงเรื่องของงานเสกสมรสนั้นสร้างเสียงตอบรับในแง่ลบต่อสถาบันกษัตริย์ของนอร์เวย์และกษัตริย์ฮาราลที่ 5 ที่ยังคงไม่มีความเห็นในเรื่องนี้อยู่นะครับ พรรคการเมืองฝ่ายซ้ายที่มีจุดยืนต่อต้านสถาบันกษัตริย์ครับก็ใช้โอกาสนี้นะครับในการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ในนอร์เวย์นะครับ อันเดรียส ชาลอุเนลันนะครับที่เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติจากพรรคสังคมนิยมฝ่ายซ้ายกล่าวกับ AP ว่าข่าวทำร้ายร่างกายและข่าวการแต่งงานนั้นแสดงให้เห็นถึงความท้าทายขั้นพื้นฐานของสถาบันกษัตริย์แล้วก็ตั้งคำถามว่าเราต้องรอให้มีข่าวฉาวใหญ่หลวงจนต้องยกเลิกสถาบันกษัตริย์หรือเราควรมอบจุดจบอันทรงเกียรติให้แทน และข้อเสนอแก้รัฐธรรมนูญดังกล่าวนะครับคาดว่าจะถูกนำเสนอในเดือนหน้าครับซึ่งสำนักข่าว AP มองว่าไม่น่าจะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกสภานิติบัญญัติคนอื่นๆนะครับ เอาละครับกลับมาที่เรื่องของงานแต่งงานนะครับงานแต่งงานจะมีขึ้นที่ไกแรงเกอร์ครับซึ่งขึ้นชื่อเรื่องทัศนียภาพอันสวยงามของฟยอร์ดนะครับที่ได้รับการบรรจุเป็นมรดกโลกโดยองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกนะครับโดยงานวิวาห์นี้ถือเป็นกิจกรรมส่วนบุคคลครับยังไม่มีรายชื่อแขกเผยแพร่ในทางสาธารณะแต่สำนักพระราชวังของกรุงออสโลก็ระบุครับว่ากษัตริย์ฮาราลพระราชินีซอนจารวมถึงมกุฎราชกุมารฮาคอนมกุฎราชกุมารกุมารีเมตเต้เมริตรวมทั้งโอรสและธิดาก็จะเข้าร่วมงานด้วยครับ
ครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับเราอยากทราบความคิดเห็นนะครับก็จริงๆเหมือนกับ2คนนี้ก็เป็นข่าวมาเยอะนะเห็นภาพข่าวมีนักข่าวติดตามเยอะเลยแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งที่จะทราบข่าวนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเป็นผู้เขียนเทพนิยายด้วยมือของเธอเองนะครับว่าจะจบลงแบบว่าไม่ได้ตามที่หลายคนนั้นวาดไว้นะครับเอาละครับวันนี้เราจะจบด้วยภาพฮิวใจคุณผู้ชมเป็นภาพจากนิวยอร์กนะครับเป็น
อืม
วันที่เด็กๆจำนวนมากนะครับรวมทั้งชาวทิเบตนะรวมตัวกันฉลองให้กับดาไลลามะนะครับ
อืม
อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมนะครับผู้สื่อข่าวของ
ครับ
VOA ภาคภาษาทิเบตก็ไปเก็บภาพแล้วก็ทำรายงานมานะครับถ้าจะเห็นนะครับมีเด็กๆจำนวนมากนะครับมา ร่วมแสดงความยินดีฉลองกับองค์ดาไลลามะแล้วก็มีชาวทิเบตทั่วไปเลยนะคุณเยี่ยมยุทธในเขตนิวยอร์กแล้วก็นิวเจอร์ซีย์เนี่ยรวมกันนั่นฮอลล์นะฮะเขาบอกว่าประมาณ 17,000 คนนะครับมาจากทางอเมริกาเหนือนะครับแล้วก็มาร่วมงานครั้งนี้นะครับโดยหนึ่งในไฮไลท์สำคัญนะก็คือมีเด็กๆจำนวน 400 คนแล้วก็เป็นเด็กชาวทิเบตด้วยคุณผู้ชมร้องเพลงฉลองให้กับองค์ดาไลลามะหลายเพลงนะครับมาฟังบางช่วงบางตอนกันนะครับ ครับจะเห็นนะครับว่าใส่ชุดประจำชาติกันด้วยนะครับแล้วถ้าเมื่อสักครู่ถ้ามองไม่ผิดเนี่ยก็คือริชาร์ดเกียร์นะดาราฮอลลีวูดนะฮะก็ไปร่วมงานนี้ด้วยนะครับ
ครับ โอ้เหรอครับ อืม
เรื่องนี้นะครับก็มีการสัมภาษณ์ผู้ที่ประพันธ์เพลงแล้วก็ผู้ที่เป็นอาจารย์ของเด็กๆเหล่านี้นะก็บอกว่าเป็นการรวมตัวกันของชุมชนชาวทิเบตนะที่นิวยอร์กแล้วก็นิวเจอร์ซีย์ก็ร่วมอำนวยความสะดวกให้เกิดอีเวนต์นี้นะครับและตัวผู้ประพันธ์เพลงนะก็บอกว่ารู้สึกน่าทึ่งมากๆกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับใครอยากจะเห็นภาพเหล่านี้แล้วก็เห็นองค์ดาไลลามะที่จะอายุ 90 ปีนะครับก็ดูได้ทาง live stream ของเราที่กำลังออกอากาศเวลานี้นะครับเอาละครับนั่นก็เป็น เรื่องราวต่างๆนะครับจากรายการสุดสัปดาห์กับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับเรานำข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็เรื่องราวที่สื่อนอกเนี่ยเกาะติดสถานการณ์การเมืองไทยมาฝากกันวันนี้นะครับขอส่งทุกท่านนะครับไปสู่ช่วงสุดสัปดาห์อย่างมีความสุขครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่